สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องราวทางการเมืองจาก THA internews ครับ กรณีที่นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับได้ออกมาตอบโต้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกรณีที่นายกนั้นก็ออกมาบอกว่าขอร้องนักการเมืองเนี่ยอย่าฉวยโอกาสใช้โควิด -19 เนี่ยเล่นเกมทางการเมือง นายอนุสรณ์ก็บอกว่าเนี่ยนายกเนี่ยโยนบาปนะที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยรับผิดชอบอะไรด้วยตัวเองเลยโยนบาปให้คนโน้นคนนี้แล้วคราวนี้ก็มาโยนบาปให้กับนักการเมืองนะครับว่าเอาสถานการณ์ของโควิด -19 นั้นเนี่ยนะครับมาเล่นการเมือง แน่นอนครับพอออกมาพูดแบบนี้ ล่าสุดครับคุณสุพรอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่าคุณแรมโบ้นั้นก็บอกว่าสิ่งที่นายกพูดมันถูกแล้ว นักการเมืองฝ่ายค้านเนี่ยนอกจากไม่มีแนวคิดที่จะช่วยเหลือประชาชนประเทศชาติในสถานการณ์เช่นนี้ก็กลับเอาสถานการณ์แบบนี้แหละมาหากินทางการเมืองทำให้ตัวเองดูดี และก็ให้ประชาชนเนี่ยสับสนเข้าใจผิดในตัวนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลทั้งที่เข้าใจดีแต่ก็เสแสร้งไม่เข้าใจปั้นน้ำเป็นตัวใส่ความเป็นเท็จเพื่อให้ประชาชนเข้าใจในคำพูดของนายกในทางที่ผิดไม่ตรงกับข้อเท็จจริง คุณสุพรก็บอกว่านายกเนี่ยไม่เคยกล่าวโทษใครที่ผ่านมาก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้รับความช่วยเหลือและร่วมมือกับทุกคนจากทุกภาคส่วน ในขณะที่รัฐบาลและนายกก็พยายามหามาตรการต่างๆเนี่ยครับมาให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาเยียวยา คุณสุพรก็บอกว่าตนเองมองเห็นว่านักการเมืองโดยเฉพาะฝ่ายค้านแล้วก็นายอนุสรณ์เนี่ยไม่เคยช่วยอะไรให้ประเทศชาติเลยมีแต่ใช้ปากเสียพูดมากไปวันๆพูดแต่เรื่องที่ไม่มีสาระน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโรงเหรงหาประโยชน์อะไรไม่ได้หวังดิสเครดิตนายกแล้วก็รัฐบาลคนเช่นนี้มักจะมีสมองทึบปัญญานิ่มพูดอะไรไม่เป็นความจริงเลยสักนิดทำให้ประชาชนเข้าใจคลาดเคลื่อนในตัวนายกและอาจทำให้บ้านเมืองเสียหายสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นซึ่งฝ่ายค้านก็ควรคิดทบทวนให้ดีว่าเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่และหากเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ก็มองว่าประชาชนนั้นเนี่ยนะครับจะมาขับไล่พรรคฝ่ายค้านเช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะ คุณแรมโบ้ยังบอกนะครับว่าคุณอนุสรณ์ออกมาพูดอะไรเนี่ยยิ่งพูดก็ยิ่งทำให้พรรคนั้นตกต่ำนะครับโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็ดูได้จากการแตกแยกทยอยลาออกของบรรดาแกนนำในพรรคเนี่ยนะครับ นอกจากคุณอนุสรณ์แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีคุณธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาตอบกลับไปยังคุณอนุสรณ์เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับก็บอกว่า จริงๆเนี่ยบรรดานักการเมืองเนี่ยควรจะใช้โอกาสนี้เนี่ยครับในการช่วยกันแก้ปัญหาแต่ว่ามันมีนักการเมืองเนี่ย ใช้โอกาสนี้ตั้งหน้าตั้งตาโจมตีรัฐบาล ไม่สนใจความทุกข์ร้อนของประชาชนถือว่ามีจิตใจที่อำมหิตผิดมนุษย์หรือไม่ก็อยากบอกไปยังนายอนุสรณ์เนี่ยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ก็มุ่งทำงานให้ประชาชนอย่างเดียวไม่ได้สนใจผลโพลและไม่สนใจนะครับเรื่องของเครือข่ายรัฐบาลที่จะมาสนับสนุนรัฐบาลเหมือนรัฐบาลในอดีตที่ นายอนุสรณ์นั้นอาจจะคุ้นเคยจึงเข้าใจแบบนั้น คุณธนกรยังบอกว่าตนไม่เข้าใจว่านายอนุสรณ์ใช้สมองส่วนไหนคิดถึงกล่าวหารัฐบาลใช้วิกฤตโควิด -19 มาเป็นข้ออ้างในการกู้เงินเยียวยาเพื่อเพิ่มคะแนนถ้าสมองนายอนุสรณ์คิดได้แค่นี้ก็อย่าเป็นรองหัวหน้าพรรคเสียเลยเพราะยิ่งทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยตกต่ำยิ่งขณะที่พรรคเพื่อไทยกำลังระส่ำขนาดคุณหญิงสุดารัตน์เองเนี่ยครับก็อยู่ไม่ได้เพราะมีคนอย่างนายอนุสรณ์อยู่ในพรรคใช่หรือไม่ อย่างไรก็ตามเนี่ยครับสำหรับกรณีที่นายอาทิตย์อุทัยรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตออกมาโพสต์ด่ารัฐบาลว่าโง่ไร้วิสัยทัศน์ห้อมล้อมไปด้วยพวกทุจริตคอร์รัปชันนั้นตนก็รู้สึกผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่ากับนายอาทิตย์ท่านเป็นถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัย แทนที่จะแนะนำรัฐบาลแบบครูบาอาจารย์กลับโจมตีรัฐบาลอย่างกับนักเลงหัวไม้หากรัฐบาลนี้โง่ประเทศคงมีนายอาทิตย์คนเดียวที่ฉลาดหากรัฐบาลนี้ห้อมล้อมไปด้วยพวกคอร์รัปชันรัฐบาลที่โกงจนรัฐมนตรีบางคนติดคุกบางคนหนีออกประเทศจึงจะเป็นรัฐบาลในดวงใจของนายอาทิตย์อย่างนั้นหรืออยากให้นายอาทิตย์ให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลบ้างและอย่ามีโทสาคติจนเกินไปรัฐบาลนั้นทำงานเป็นทีมมีวิสัยทัศน์หากมีการทุจริตพลเอกประยุทธ์ไม่เอาไว้แน่ขอให้เชื่อมั่นนะครับนี่แหละครับทั้งคุณอนุสรณ์เอี่ยมขออภัยครับทั้งคุณธนกรวังบุญคงชนะและคุณสุพรอัฏฐาวงศ์ก็ผนึกกำลังกันมาตอบโต้ไปยังนายอนุสรณ์นะครับว่าเป็นคนที่ สมองเบาปัญญานิ่มก็รอดูครับว่านายอนุสรณ์จะตอบโต้กลับอีกครั้งหรือไม่ครับ